Channel Apple Story รวมหลากหลายเรื่องราว มีทั้งสาระน่ารู้และความบันเทิง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Apple Story นะคะ วันนี้นะคะช่องของเราก็มีข่าวสารสาระน่ารู้ดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เงินเราชนะนะคะ กระทรวงการคลังจะโอนเงินช่วยเหลือโครงการเราชนะรอบใหม่ให้กับประชาชน 3 กลุ่มนะคะ โดยโครงการอื่นๆนะคะ ยืนยันว่าอยู่ระหว่างการดำเนินการของกระทรวงการคลังนะคะ เตรียมจะโอนเงินโครงการเราชนะให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบรอบใหม่ให้กับประชาชนผู้ที่มีสิทธิ์ทั้งหมด 32.9 ล้านคน คนละ 2,000 บาท แบ่งจ่ายสัปดาห์ละ 1,000 บาทนะคะ โดยสัปดาห์นี้นะคะจะโอนเงินเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ทั่วไปในวันที่ 20 พฤษภาคมนี้ ส่วนกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ จะได้รับวงเงินงวดแรกในบัตรสวัสดิการและกลุ่มเปราะบาง จะได้รับเงินเข้าบัตรประชาชนในวันที่ 21 พฤษภาคมนี้ และต้องขอย้ำนะคะว่าคนละ 1,000 บาทนะคะ ส่วนอีก 1,000 บาทนะคะ จะโอนให้ในสัปดาห์ถัดไป และกลุ่มผู้ที่ได้รับสิทธิ์ม.33 เรารักกันนะคะ สัปดาห์นี้ยังไม่มีการโอนเงินเข้าให้นะคะ จะรอรับในครั้งถัดไปวันที่ 24 พฤษภาคมนี้นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ เมื่อไม่นานมานี้บนโลกออนไลน์นะคะ ต่างตกใจและสงสัยหลังจากที่เข้าระบบในแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วพบว่าเราชนะขึ้นแจ้งสิทธิ์ดังนี้ ได้รับสิทธิ์เป็นรายสัปดาห์สัปดาห์ละ 1,000 บาทรวม 9,000 บาท เช่นกับม.33 ที่ขึ้นรวมยอด 6,000 บาททำให้คนสงสัยว่าความจริงแล้วได้รับเยียวยากันเท่าไหร่กันแน่นะคะ ทั้งนี้นะคะเมื่อทีมงานได้เข้าไปตรวจสอบตารางเงินเข้านะคะ ก็พบว่ายอดดังกล่าวนะคะ เป็นจำนวนเงิน 9,000 บาทจริง ๆนะคะ ซึ่งนับรวมกับยอดเยียวยาในรอบที่แล้วด้วยนั่นเองค่ะ และสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับมาตรการเยียวยาของภาครัฐว่าอย่างไรนะคะ หรือว่าอยากจะให้เป็นเงินสดหรือสแกนจ่ายผ่านแอปเป๋าตังนะคะ ก็สามารถพูดคุยบอกกล่าวกันได้ที่ใต้วิดีโอชุดนี้เลยนะคะ ถ้าชอบวิดีโอชุดนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ หากไม่อยากพลาดคลิปดีๆมีสาระแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตาม สวัสดีค่ะ